กับสบายดีกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อน เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะ สำหรับตอนนี้ก็เป็น คลิปต่อจากวัดโพธิ์เองเนาะทุกคนเนาะบ่าวศูนย์ก็จะเดินทางไป จะเดินทางไปวัดอรุณนั่นเองทุกคน ตอนนี้บ่าวศูนย์ก็กำลังจะเดินทางไปที่ ท่าเตียนเนาะซึ่งเป็นท่าเรือท่าเตียนนั่นเองทุกคนเนาะ จะเดินทางข้ามไปวัดอรุณด้วย เรือนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ แล้วบ่าวศูนย์พา นั่งเรือชมภาพบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยาเลย ฮ้อนได้ทุกคนฮ้อนได้ ข้างหน้าทางลงของ ท่าเรือท่าเตียนเพิ่นก็จะมีขาย กับข้าวเนาะขายก๋วยเตี๋ยว ต่างๆนั่นเอง เข้ามาข้างในก็จะมืดนิดหนึ่งเนาะ ข้างในเพิ่นก็จะขายของต่างๆนั่นเอง ห้ากะไหลมาที่ที่ท่าเรือเฮากำลังจะขึ้นเรือนะตอนนี้เนาะ ค่าเรือก็ ห้าบาทนั่นเองทุกคนค่าถ้าค่าข้ามเรือนั่นเองเนาะ ว้าว เราจะมายืนอยู่จุดนี้กัน นี่เนาะอันนี้ก็เป็นท่าเตียนนั่นเองทุกคน ท่าเรือท่าเตียนนั่นเองนะ วันนี้บ่าวศูนย์จะพาทุกคนไปเยี่ยมชมวัดอรุณเนาะซึ่งบ่าวศูนย์ก็เคยมาหลายครั้งหนึ่งแต่ว่า คลิปนี้บ่าวศูนย์ก็จะพาทุกคนไปวัดอรุณแล้วก็ไปกราบไหว้ พระพุทธรูปนั่นเองเนาะไปไหว้พระนั่นเองทุกคน เบิ่งวิวไปนำกันนะทุกคนเนาะชมวิวไปนำกันเพื่อจะฮอด วัดอรุณนั่นเอง บรรยากาศวิวสวยงามมากทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ฮอดท่าเรือวัดอรุณแล้วทุกคนเดี๋ยวเราลงไปกันเลยเนาะ ฮอดแล้วทุกคนวัดอรุณ วัดวัดอรุณแล้วเนาะ เดี๋ยวทุกคนข้างหน้าก็จะเป็น ยักษ์วัดแจ้งนั่นเองเนาะหรือว่า ยักษ์ยักษ์วัดอรุณนั่นเองทุกคนจะมียักษ์เขียวและก็ยักษ์ขาวนั่นเองเนาะ เดี๋ยวบ่าวศูนย์ก็จะเดินส้มไปเรื่อยๆเนาะ นี่ทุกคนภาพข้างหน้าสวยงาม ประตูทางเข้าวัดนั่นเองทุกคน และนี่ก็จะเป็นแผนที่แผนผังของวัดอรุณนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในเลยกันเนาะ เดินเข้าไปข้างในกันเลย นี่ทุกคนยักษ์ ยักษ์เขียว อันนี้ก็คือยักษ์ขาวเนาะว่าซื่นเอิ้นยักษ์เขียวกับยักษ์ขาว ไปเดินเข้าไปข้างในกันเลยทุกคน ซึ่งบ่าวศูนย์มาแต่ คลิปก่อนเนาะบ่าวศูนย์ก็ ถ่ายตั้งถ่ายตั้งแต่ พระเจดีย์ใหญ่นั่นเองเนาะของ วัดอรุณวันนี้บ่าวศูนย์ก็จะมาทุกพระทุกคนมา ไหว้พระนำทุกคน เข้าไปข้างในไปไหว้พระกันทุกคน เข้ามาข้างในก็จะตามกำแพงข้างในก็จะมี พระเนาะ เพิ่นเรียงตามผนังทางเข้านั่นเองนี่ สองภาคพังเลยทุกคน นี่ทุกคน บ้านบ่าวศูนย์เอิ้นซิมนั่นเองเนาะ สวยงามมาก ทุกคนก็จะมีรูปปั้นต่างๆนั่นเองเนาะข้างใน ข้างในบัตร หลังจากที่บ่าวศูนย์พาทุกคนมา กราบไหว้พระแล้วบ่าวศูนย์ก็จะพาทุกคนไปปูน ทุกคน ไปพระเจดีย์ใหญ่นั่นเองเนาะ ไปทุกคนเดี๋ยวบ่าวศูนย์จะพาทุกคนเข้าไปกราบไหว้นั่นเองเนาะกราบไหว้พระนั่นเอง ไปทุกคนเราเข้าไปข้างในของพระเจดีย์องค์ใหญ่กันเลยเนาะ พาพี่น้องไปเบิ่งข้างในกันเลย หลังจากที่เรา มาแต่ไหว้พระแล้วเนาะ ทุกคน ว้าวทุกคน สวยงามเนาะสูงใหญ่เด้ ไปเดี๋ยวบ่าวศูนย์พาทุกคนเดินขึ้นไปข้างบนกัน ทุกคนข้างบนก็จะวิวข้างบนก็จะประมาณนี้เนาะ
ไม่ต้องหรอกไม่สวยหรอก เอ๊ะอยากไปดูรูปยักษ์อะอยู่ตรงไหนเนาะ ยักษ์ที่ วัดแจ้งอะ
ก็จะประมาณนี้ทุกคนวิวของ วัดอรุณข้างบนเนาะ จะมีคนนักท่องเที่ยวเข้ามาแบบ เยี่ยมชมวัดอรุณก็หลวงหลายเนาะ ว่าจะเป็นคนไทยเองหรือว่าชาวต่างชาติต่างประเทศก็เพิ่นก็มีหลายเนาะ ทุกคน นี่ก็เป็นมุมที่เห็นแม่น้ำเจ้าพระยานำ มุมนี้ก็สวย สวยงามจริงๆทุกคน เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างแล้วก็จะ เดินไปที่ ที่สวนนะทุกคนเนาะมันจะเป็นแบบ เป็นแบบคล้ายๆแบบ เป็นเดินหญ้าสีเขียวๆแล้วก็เป็นท่าเรือนำ บอกเลยได้ว่ามื้อนี้ร้อนหลายแดดหลายเนาะ นี่ทุกคนจะเป็นเดินแบบนี้ เดินเป็นลานกว้างๆเนาะ ก็จะเป็นท่าเรือเนาะ ที่จริงก็เป็นท่าเรือนั่นเองนั่นแหละ นี่ทุกคน มาไหนก็จะมีขายพวงมาลัย แม่นบ่ได้พวงมาลัยเกี่ยวกับดอกไม้ไปบูชาให้ทุกคน ว้าวทุกคนมุมนี้ก็งามดิ สวยงามเนาะ และท่านี้ก็จะเป็นไปห้องน้ำไหลทุกคนมันจะมีห้องน้ำอยู่ข้างข้างขวามือเนาะ นี่ทุกคน ห้องน้ำไปทางนี้ ไปพาพี่น้องไปห้องน้ำเลยเนาะ ไปเบิ่งว่าห้องน้ำอยู่จุดใดนั่นเองทุกคนสำหรับคนที่ยังบ่ทันได้เคยมาเนาะ ทุกคน ห้องน้ำนั่นเองเนาะ โฮสเทล นี่ก็จะเป็นห้องน้ำยิ่งนั่นเองทุกคน ตอนนี้เขาก็ฮอดห้องน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนี่ทุกคนห้องน้ำ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งเนาะของวัดอรุณนั่นเอง นี่ทุกคน อันเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ว่าศูนย์พาทุกคนมาเยี่ยมชมวัดอรุณนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ จะได้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์สำหรับผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปของบ่าวศูนย์ใหม่ๆเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวศูนย์ก็จะเดินทางออกจากวัดอรุณเนาะทุกคนเนาะ บ่าวศูนย์ก็กำลังจะเดินทางออกจากวัดอรุณแล้ว จะได้ก็คลิปหน้าพบกันใหม่ทุกคนคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะบ๊ายบาย